ผีเสื้อครับ ผีเสื้ออืม นะครับผีเสื้อนะครับ ดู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 คุณผู้ชม นะครับผีเสื้อนะครับ บ่าวแตงโมมาขึ้นไอ้ก้าไม้นะครับโอ้ยผีเสื้อสวยแท้นี่ นะครับ อัปเดตให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับ ผีเสื้อนะครับอืม นะครับสวยนะครับสวยเยอะมากนะครับ ผีเสื้อนะครับแบบธรรมชาตินะครับ อืมโอ้ อืม นะครับเยอะนะครับ ตรงนี้เป็นจุดอ่าอุทยานแห่งชาติทับลานนะครับ อุทยานแห่งชาติทับลานนะครับ บรรยากาศนะครับเมื่อวานนี้ฝนตกนะครับบรรยากาศดีๆนะครับ โอ้นะครับท่านผู้ชมนะครับ อืมถ่าย เอฟ ซี เบิ้งนะครับนะ นะครับโอ้นะครับผีเสื้อนะครับแบบธรรมชาตินะครับท่านผู้ชม อืมสวยป่ะ นะครับอืมนะครับ โอ้มันกินอีหยังล่ะ โอ้นะครับท่านผู้ชมนะครับเจอป่ะ สวยป่ะนะครับ สวยนะครับนะ โอ้นะครับนะ ผีเสื้อนะครับ สวยป่ะนั่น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  อืม เยอะมากนะครับเยอะมากนะครับอืมนี่ นะครับท่านผู้ชมนะ เป็นยังไงสวยป่ะนะ โอ้ นะครับ โอ้สวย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  อืม นะครับอัปเดตให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับ ผีเสื้อนะครับแบบธรรมชาตินะครับ ตรงนี้เป็นอุทยานนะครับเขตอุทยานนะครับ อุทยานแห่งชาตินะครับทับลานนะครับท่านผู้ชม อืม สวยสวยสวย นะครับ มันกินถาดอหย่างบ่จักนะ นะครับมันดูดกินนะครับ อืม สวยนะครับแบบธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมนะครับ เลยอัปเดตให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับ อืมนะครับ ตัวนั้นสวยนะครับต้นสวย นะครับมันเป็นถาดอหย่างนานะครับอยู่กับดินนะครับมันดูดกินนะครับ โอ้สวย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  นะครับแบบธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมนะครับ อัปเดตให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ อืมนะครับ ตรงนี้เป็นจุดเอ่อเป็นจุดนะครับเอ่อ อ่าสถานโครงการพระราชดำรินะครับ ที่สถานีเพาะชำกาใหม่นะครับ ของโครงการพระราชดำรินะครับ ห้วยสมงนะครับห้วยสมงนะครับ อืมนะครับสวยอย่าง อัปเดตให้ผู้ชมเบิ่งนะครับให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับ อืมนะครับสวยจัง อืม นะครับ ครับประมาณนี้นะครับนะประมาณนี้นะครับ ถ่ายให้ผู้ชมเบิ่งนะครับ สวยนะครับนะสวยนะครับ ผีเสื้อนะครับ อืมนะครับสวยจัง นะครับ โอ้แตกแล้วแตกแล้วนะครับแตกแล้วนะครับ